เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสาววลัยพร กันทะลือ ครูโรงเรียนชุมชนบ้านอ้อย อำเภอนาน้อย จังหวัดน่าน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขต1ปัจจุบันทำการสอนในระดับชั้นอนุบาล 3 จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล 3 นักเรียนส่วนใหญ่ในชั้นเรียน ให้ความสนใจในการทำกิจกรรมได้ดี และสามารถทำงานตามที่ครูกำหนดให้ได้ ส่วนพัฒนาการทางด้านคณิตศาสตร์นั้น นักเรียนส่วนใหญ่ยังบอกค่าจำนวน 1-10 ไม่ได้ จึงทำให้นักเรียนชั้นอนุบาล 3 ไม่สามารถทำแบบฝึกหัดได้ เช่น การเติมจำนวนที่ขาดหายไป การบอกค่าของจำนวนมากกว่าหรือน้อยกว่า การแทนค่าจำนวนด้วยตัวเลข การวาดภาพตามจำนวนที่กำหนดให้ และการบวกลบเลขอย่างง่าย ซึ่งคณิตศาสตร์ถือได้ว่ามีความสัมพันธ์ต่อการดำรงชีวิตของเราเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นทั้งเด็กและผู้ใหญ่จะต้องใช้ทักษะความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ ในการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันของเราอยู่ตลอดเวลา เช่น การอ่านราคาสินค้า การซื้อขายสินค้า การบอกเวลา เบอร์โทรศัพท์มือถือ เป็นต้น ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีความจำเป็นเกี่ยวข้องกับคณิตศาสตร์ทั้งนั้น ดังนั้นเราจึงจำเป็นที่จะต้องทำความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ให้กับเด็กปฐมวัย ซึ่งจะเป็นความรู้พื้นฐานที่ดีต่อการเรียนรู้คณิตศาสตร์ในระดับต่อไปในอนาคต ดังนั้นครูผู้สอนจึงต้องมีความรู้ความเข้าใจในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนคณิตศาสตร์ให้กับเด็กปฐมวัยด้วย ดังนั้นเราจึงทำการตกลงการพัฒนางานตามประเด็นท้าทาย โดยที่มีแนวคิดที่จะนำเรื่องการพัฒนาเด็กจำตัวเลขไม่ได้และไม่รู้ค่าของจำนวน 1-10 มาพัฒนาผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนนะคะ และทางโรงเรียนชุมชนบ้านอ้อยก็ได้มีการทำวง PLC กับเพื่อนครูผู้บริหารในโรงเรียน เพื่อที่จะมาพัฒนาเรื่องผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนในระดับปฐมวัยค่ะ จึงได้นำมาจัดกระบวนการเรียนรู้นะคะ วิเคราะห์หลักสูตร วิเคราะห์ผู้เรียน และจัดทำแผนการจัดประสบการณ์ขึ้นสำหรับแผนการจัดประสบการณ์ที่ดิฉันนำมาทำการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับนักเรียนนั้น ดิฉันเลือกหน่วยสนุกกับตัวเลขนะคะสำหรับสาระที่ควรรู้ในหน่วยสนุกกับตัวเลขนั้น ก็จะต้องให้นักเรียนได้ นับและการแสดงจำนวนเลข1ถึง14นะคะ การบวกลบเลขจำนวนไม่เกิน 14 การเปรียบเทียบจำนวนและสิ่งของต่างๆ มากกว่าน้อยกว่านะคะ การเรียงลำดับที่ของสิ่งต่างๆนะคะสำหรับการจัดประสบการณ์นั้นก็จะเน้นให้เด็กมีพัฒนาการครบทั้ง 4 ด้าน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจสังคมและสติปัญญานะคะ สำหรับทางด้านร่างกายนั้นก็จะเน้น ในเรื่องของการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กและกล้ามเนื้อมัดใหญ่ โดยการจัดกิจกรรมเคลื่อนไหว และกิจกรรมสร้างสรรค์ให้กับนักเรียนนะคะ กิจกรรมเคลื่อนไหวนั้นก็จะเน้นให้เด็กเคลื่อนไหวเคลื่อนที่นะคะ เคลื่อนไหวอยู่กับที่ การเคลื่อนไหวอย่างอิสระประกอบเพลงนะคะ ก็จะเป็นเพลงเกี่ยวกับตัวเลขนะคะ ที่จะให้เด็กรู้จักจำนวนนับ อย่างเช่นเพลงแม่ไก่ออกไข่ เพลงนกกระจิบนะคะ แล้วก็สำหรับพัฒนาการทางด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กก็จะเน้นในเรื่องของการ ปั้นดินน้ำมันนะคะ ให้เด็กปั้นดินน้ำมันเป็นรูปตัวเลขตามจินตนาการของนักเรียนนะคะ แล้วให้เด็กวาดเขียนตัวเลขนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนวาดภาพต่อเติมภาพตัวเลขตามจินตนาการ นะคะ ฝึกให้เด็กหยิบจับการฉีกตัดปะนะคะ การใช้กรรไกร สำหรับกิจกรรม ทางด้านอารมณ์จิตใจนะคะ เราก็จะเน้นให้นักเรียนได้ มีการเล่นตามมุมประสบการณ์ นะคะ อย่างเช่น มุมวิทยาศาสตร์ มุมคณิตศาสตร์ มุมบ้าน มุมบล็อกนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้แสดงออกทางอารมณ์อย่างเต็มที่นะคะ การร้องเพลงก็จะสอนให้นักเรียนร้องเพลงนกกระจิบนะคะ เพลง แม่ไก่ออกไข่นะคะ เป็นการฝึกให้นักเรียนได้รู้จักจำนวนนับนะคะ การแสดงออกทางด้านศิลปะ อย่างเต็มที่นะคะสำหรับ พัฒนาการทางด้านสังคมนั้นก็จะฝึกให้นักเรียนได้มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนในห้องเรียนนะคะ ได้มีวินัยมีส่วนร่วมนะคะ มีการทำงานเป็นกลุ่มนะคะ มีการดูแลทำความสะอาดห้องเรียน เน้นคุณธรรมจริยธรรมในการช่วยเหลือผู้อื่นด้วยนะคะ และสำหรับทางด้านสติปัญญานั้น เราให้นักเรียนทำกิจกรรมเสริมประสบการณ์ โดยการใช้ภาษา ในการพูดอธิบาย และการ ใช้ความคิดรวบยอด การ ความคิดเชิงเหตุผล นะคะ การตัดสินใจและการแก้ปัญหา การรู้จักข้อเสนอแนะ การแยกแยะ การจำแนกนะคะ และการบอกลักษณะของรูปร่าง การบอกลักษณะของลักษณะต่างๆ การจับคู่ภาพนะคะ การเปรียบเทียบ การเรียงลำดับ และการนับและการแสดงจำนวนสิ่งของต่างๆนะคะ และนอกจากที่เราจะจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์แล้ว การผลิตสื่อออกแบบสื่อ เทคโนโลยีที่ทันสมัยนะคะ การจัดบรรยากาศในชั้นเรียนก็เป็นสิ่งที่สำคัญต่อการพัฒนาการเรียนรู้กับผู้เรียนด้วยนะคะ จะต้องมีการจัดบรรยากาศในชั้นเรียนให้น่าอยู่ น่าที่จะเรียนรู้นะคะ และมีการจัดทำสื่อในการประกอบการสอนให้กับนักเรียนด้วยนะคะ และ นอกจากนี้เรายังมีเครื่องมือวัดและประเมินผลผู้เรียน นะคะ ชุดเครื่องมือในการวัดประเมินผลก็จะมีชุด แบบฝึกการนับจำนวน แบบฝึกการถามตอบจำนวนตัวเลขทีละตัวนะคะ แบบฝึก การรู้จำนวนของตัวเลขมากกว่าน้อยกว่า แบบฝึกการวาดภาพตามจำนวนที่กำหนดให้ และชุดแบบฝึกการบวกลบเลขอย่างง่ายนะคะ แล้วก็ชุดแบบฝึกการแทนค่าด้วยตัวเลข ด้วยการ วาดรูปนะคะ แล้ว ก่อนที่เราจะให้นักเรียนทำ แบบฝึกทุกชุดนะคะ เราก็จะต้องเริ่มจากทำชุดที่ 1 ให้เกิดความชำนาญก่อน แล้วเราถึงจะให้นักเรียนทำชุดกิจกรรมต่อๆไป ได้นะคะ หลังจากที่นักเรียนทำ ชุดกิจกรรมเสร็จแล้วเราก็จะมีการ บันทึกนะคะ บันทึกการสังเกตการทำกิจกรรมนะคะ ก็จะมีแบบบันทึกการสังเกตการนับตัวเลข 1-10 นะคะ ก็จะมีแบบ ถามตอบการนับตัวเลขทีละตัว มีแบบบันทึกการ ฝึก จำนวนตัวเลขที่หายไปนะคะ แบบบันทึกการสังเกตการหาค่าของจำนวนตัวเลขมากกว่าน้อยกว่าเป็นต้นนะคะ หลังจากที่เรามีการบันทึกการสังเกตแล้วก็จะ สามารถรู้ว่านะคะผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนอยู่ในระดับที่ดีขึ้นกว่าเดิม นักเรียนชั้นอนุบาล 3 ได้ฝึกทำขั้นตอนชุดที่ครบกำหนดแล้ว นักเรียนก็สามารถนับ 1 ถึง 10 ได้ ชี้บอกตัวเลขที่กำหนดให้ได้นะคะ และแทนค่าตัวเลขด้วยรูปภาพต่างๆได้ สามารถบวกลบเลขอย่างง่ายได้นะคะ สำหรับแบบฝึกหัดในแต่ละชุดนั้นเราก็จะให้เด็กค่อยๆทำบ่อยๆทำทีละชุดทำบ่อยๆนะคะ เพื่อที่จะให้เด็กเกิดความชำนาญและเป็นพื้นฐานในการจำตัวเลข และทำให้เด็กได้รู้ค่าของจำนวนที่มากกว่า 10 ได้นะคะ สำหรับ กิจกรรมนี้นะคะ ก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จค่ะทำให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ในการเรียนที่ดีขึ้นนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่รับชมคลิปแรงบันดาลใจ ในการพัฒนาเด็ก ที่จำตัวเลขไม่ได้และไม่รู้ค่าของจำนวนตัวเลขในครั้งนี้ด้วยค่ะ ขอกราบขอบคุณค่ะ